ความสัตย์ซื่อความมั่นคงในการติดตามพระเจ้าแรงรับใช้พระองค์นั้น คือสิ่งสำคัญที่นำพาชีวิตของเราก้าวไปสู่พระประสงค์อันเป็นน้ำพระทัยสูงสุดที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราแต่ละคน
ผมเองก็ รู้จักพระเจ้ามาก็ ประมาณ20กว่าปีนะครับ รู้จักพระเจ้าตั้งแต่อายุ17เรียนชั้นม.5 ก่อนหน้านั้นก็จริงๆครอบครัวก็ นับถือศาสนาคริสต์ โรมันคาทอลิก เด็กๆเราก็ไปโบสถ์ เป็นประจำเราเรียนโรงเรียนคริสต์ครูก็มาควบคุมให้นักเรียน คริสต์เนี่ยต้องไปโบสถ์แต่พอเราเติบโตขึ้นเราก็ ห่างเหินไป แล้วก็ จนได้รู้จักเพื่อน ที่พาเรา มาเป็นคริสเตียนนะครับซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่า คริสเตียนเป็นยังไงแตกต่างจากเมื่อก่อนที่เรานับถืออย่างไรแต่ว่า พอได้ก้าวเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่า สมัยก่อนแม้เรานับถือศาสนาแต่เราไม่ได้รู้จักพระเจ้า จนเรามารู้จักพระเจ้าจริงๆด้วยการที่เราตัดสินใจก้าวเข้าไปเองนะครับ ก็เริ่มรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ เริ่มรับใช้พระเจ้าตั้งแต่เป็นนักศึกษามี ออกไปประกาศข่าวประเสริฐออกไปดูแล รุ่นน้องให้เขาได้เติบโตกับพระเจ้า จนกระทั่งเรียนจบ ใกล้ๆจบก็ตั้งเป้ากับพระเจ้าว่าอยากมีส่วนในการ เปิดคริสตจักรในต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้ที่ ยังไม่มี คนที่รู้จักพระเจ้าก็สุดท้ายพระเจ้าก็นำมาที่ชลบุรีนะ ก็เลยตั้งแต่เรียนจบใกล้ๆจบก็เริ่มออกมานะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาช่วยโบสถ์ทางนี้ซึ่งมีคนทางนี้อยู่บ้างแล้วก็ พอเรียนจบเต็มตัวก็ ออกมาทำงานสมัครงานที่นี่ ก็เรียกว่าเป็นตอนนั้นเราเป็นโสดอยู่แล้วก็ ทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ให้กับ พระเจ้าและการรับใช้พระเจ้านะ จนกระทั่ง สถานภาพก็เปลี่ยนไปก็เริ่มมีครอบครัว ครับแต่งงาน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ ประทานคนที่เหมาะสมมาให้กับเราก็เป็นคนที่รักพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ เริ่มมีลูก ก็สถานภาพเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าการติดตามพระเจ้าก็ยังสม่ำเสมอเหมือนเดิมเพราะว่าตัวผมเองก็รู้สึกว่า มันไม่มีเหตุผลประการใดที่เราจะ ออกจากทางพระเจ้าเพราะทางพระเจ้าเป็นคำตอบแล้วแล้วก็ พระเจ้าก็อวยพรให้สิ่งดีๆกับเราพระเจ้าก็อวยพรนะในครอบครัว ในหน้าที่การงานก็พระเจ้าก็ นำให้ได้งานที่ดีขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แล้วก็ มีลูกก็ขอบคุณพระเจ้าอวยพรให้ มีลูกที่น่ารัก ก็สิ่งที่เห็นก็คือ รู้ว่าพระเจ้า ไม่เคยเป็นหนี้เราเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้าเนี่ย รู้ว่าพระเจ้ามี บำเหน็จให้กับเรามีมรดกให้กับเราก็เห็นพระเจ้าอวยพร มาถึง ลูกแล้วก็เชื่อว่าจะถึงรุ่นหลานต่อไปเมื่อเรา เดินติดตามพระเจ้าครับ
จากชีวิตที่ตั้งใจอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเราก็ร่วมรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันมีพระพรเยอะแยะมากมาย รู้สึกว่าเราได้เห็น ได้หนุนใจกันบางทีเวลารับใช้มันก็มีบ้างที่เหนื่อย หนักใจท้อใจบ้างอะไรเงี้ย เขาก็เห็นเราเราก็เห็นเขาก็ได้มีโอกาสแบบเป็นพรซึ่งกันและกันแล้วรู้สึกว่าเรารักกันมากขึ้น บางทีก็มีบ้างเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้ว่าจะราบรื่นไปซะทุกอย่างหรอกแต่ว่าเราก็ใช้พระคำพระเจ้าแล้วเราก็ปรับแล้วมาปรับปรุงชีวิตของเราเองเพื่อที่จะให้ทั้งครอบครัวเราทำยังไงก็ได้ให้รับใช้ได้ เห็นชีวิตว่าบางทีเห็นอาจารย์ต้อมแบบ เหนื่อยมาสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าได้กำลังใจก็คือเขาไม่ค่อยบ่น ก็รู้สึกเหนื่อยก็แค่เนี้ยพูดแค่นี้ <laughs> ก็เราก็รู้สึกว่าเราอยากดูแลเนาะ เราก็บอกเขาเหมือนกันบางทีเราก็วันนี้เหนื่อยนะโอเคเราก็หนุนใจกันและกัน ก็ถือว่าเราเองได้ปฏิบัติซึ่งกันและกันหลังจากที่เรารับใช้พระเจ้าร่วมกัน ก็รู้สึกเป็นพรแล้วก็ รู้สึกว่าเห็นคุณค่าของงานรับใช้ ไม่ว่ายังไงเราสองคนก็รู้สึกว่า เราก็คงไม่ล้มเลิกความตั้งใจนี้เราก็อยากส่งมรดกนี้ไปถึงลูกหลาน งานรับใช้เป็นงานที่ มีคุณค่าแล้วก็เห็นถึงพระพรในชีวิตของเราเราเองก็คงเป็นเหมือนครอบครัวอื่นๆเนาะพอมีลูกก็อยากมีอะไรที่มั่นคงให้ลูกให้ครอบครัว แต่ว่า อย่างหนึ่งเราก็ฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้า ถามว่า ในความคิดของทุกคนบนโลกนี้ ถ้ามีครอบครัวเราก็อยากจะสร้างครอบครัวให้มั่นคงอบอุ่น แต่ทุกคนก็มีภาระปัญหามีอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้น แต่ไม่มีอะไรประกันได้เลยว่า สิ่งที่ เราทุกคนทำเนี่ยมันจะยั่งยืน แต่เราเชื่อว่าเรามีพระเจ้าเป็นหลักประกัน สุดท้ายเรายังมีพระเจ้า เราไม่ได้มองว่าพอให้พระเจ้าแล้วเราจะขาด เราเชื่อว่าพระเจ้ายังเป็นหลักประกัน เป็นหลักประกันที่มั่นคงในชีวิตของครอบครัวเรา แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีโอกาสที่ร่วมรับใช้กันเป็นครอบครัว แล้วก็ เราก็มีความสุขกันทุกคนค่ะ
เปโตรหรือทุกอัครทูตมาถึงบางอ้อไม่มีใครกลัวไม่มีใครกลัวอะไรอีกแล้ว หลังจากนั้นทุกคนแบบประกาศพระนามของพระเจ้าแล้วก็ ติดตามพระเจ้าแม้จะถูกข่มเหงถูกฆ่าสุดท้าย ผมเองก็ได้มีโอกาสเป็นพระพรคือก็ถือว่าเป็นคนแรกของครอบครัวที่มารู้จักกับพระเจ้าได้รับความรอดแล้วก็เราก็นำสิ่งนี้ไปแบ่งปันให้ พี่ชายนะพี่ชายก็ได้รับพระพรเช่นเดียวกันนะมารู้จักพระเจ้า จนไปถึงคุณแม่นะครับซึ่ง ก็ คือผมกับพี่ชายก็ ติดตามท่านอย่างสัตย์ซื่อจนคุณแม่ก็เห็นมา หลายปีแล้ววันหนึ่งคุณแม่ก็มาเชื่อพระเจ้า ในที่สุด แม้ตอนนี้ท่านจะไม่อยู่แล้วท่านก็ไปอยู่กับพระเจ้าแล้วก็ ผมก็ยิ่งขอบคุณพระเจ้ายิ่งรู้ว่า ตอนนี้ส่งท่านเรียบร้อยท่าน ไปในทางที่ดีไปอยู่กับพระเจ้าแล้วเราก็จะไปเจอกันวันหนึ่งนะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยที่พระเจ้าให้ อวยพระพรในชีวิตนะครับ เมื่อท่านจากไปท่านก็ ทิ้งเหมือนทิ้งมรดกไว้ให้เราในระดับหนึ่ง แล้วก็ สั่งเสียทุกอย่างไว้เรียบร้อย มีการทำ เขียนเป็นหนังสือพินัยกรรมมาแล้วก็จริงๆเหมือนกับท่านรู้ตัวว่า ท่านอาจจะไม่ได้อยู่กับเราอีกนาน ไปอีกนานอะไรเงี้ย ท่านก็ทำตรงนี้แล้วก็ สั่งเสียทุกอย่างไว้นะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าก็ประทานคุณแม่ที่น่ารักเข้ามา ผมเองก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีส่วนนะครับในการ ซื้อที่ดินสร้างคริสตจักร ก็ตั้งใจถวาย เต็มกำลังที่เรามีนะซึ่งกำลังที่เรามีเนี่ย มันก็มีอยู่ในใจในระดับหนึ่ง แล้วก็บวกความเชื่อไปอีกระดับหนึ่ง ส่วนตรงที่บวกความเชื่อเนี่ยเราก็บวกความเชื่อจริงๆ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึง ตรงนั้นได้อย่างไรอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพระเจ้า ก็มีทางออกให้กับเราก็คือมีมรดกบางส่วนที่คุณแม่ ทิ้งไว้ให้ ก็เลย ผมก็เลยตั้งใจโอเคเนี่ยพระเจ้าก็ ก็ให้มาแล้วนะเราก็มอบถวายส่วนหนึ่งให้กับพระเจ้า ก็ทำให้แบบว่าเป้าหมายที่ผมอยากจะมีส่วนในการถวายการเผื่อการสร้างอาคารเนี่ย สามารถเป็นจริงได้ตามความเชื่อที่มีจริง แล้วก็อาจ จะไปไกลกว่าความเชื่อที่มีด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เมื่อพระเจ้า เริ่มเห็นหนทางในการที่พระเจ้าจะอวยมีหลายๆอย่างที่พระเจ้าจะอวยพรเราเข้ามา ก็เชื่อว่า เราจะได้ทำได้เกินความเชื่อที่เราตั้งใจไว้ซะอีก โบสถ์ในยุคแรกนะครับของเราเราบอกเลยว่าเราเป็นคริสตจักรที่เน้นการเติบโตเราก็เลยไม่ได้ เน้นของการ สร้างตัวอาคารโบสถ์อะไรมากมายแต่มันก็ทำให้เรามีข้อจำกัดเพราะว่าเท่าที่ผมอยู่ที่คริสตจักรแห่งนี้มาก็ จริงๆนับไม่ถ้วนแล้วแหละว่าเราย้ายไปตรงไหนบ้างเรา วันเสาร์เราต้องยกของทำแบบนี้มาเป็นเวลา17ปีนะ ก็รู้สึกตื่นเต้นที่รู้สึกว่ามันเป็นเวลาของพระเจ้าจริงๆ ที่ผ่านมาอาจจะยังรอเวลายังไม่ถึงเวลา แต่วันนี้เป็นเวลาของพระเจ้าซึ่งมันก็มาเร็วกว่าที่ เราคาดคิดไว้ซะอีกจนเราต้องรีบกระโดดเข้าไปในเวลาของพระเจ้าเพราะว่าเป็นเวลาที่พระเจ้าจะ ผมเชื่อว่าพระเจ้า ไม่ได้นำเราเพื่อให้เราแบบ ไปสร้างอาคาร แล้วก็ รู้สึกว่า มีทรัพย์สินเป็นของเราหรืออะไรทำนองแต่การสร้างโบสถ์ครั้งนี้เนี่ย ผมมองดูแล้วจริงๆว่า สร้างเพื่อเป็นพระพรในฝ่ายวิญญาณ อาจจะเป็นวัตถุเป็นสถานที่แต่ มันจะสนับสนุนฝ่ายวิญญาณก็รู้สึกตื่นเต้นที่รู้ว่าโครงการของเราได้เริ่มไปแล้วแล้วก็ พระเจ้าก็จะจัดเตรียม จนจบโครงการในปีข้างหน้าอย่างแน่นอนที่เราจะได้ เข้าไป ในสถานที่แห่งใหม่ของเราแล้วก็ ใช้มันอย่างเต็มที่ในการรับใช้พระองค์ในการ พาคนเข้ามาพบพระคุณความรักของพระเจ้า
ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าท่านจะได้รับมรดกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นบำเหน็จ เพราะท่านกำลังรับใช้พระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่